สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เรียนกับอาจารย์ภาคกลางวันมาตลอดวัน วันนี้ก็ได้เวลามาเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์กับพี่พานุ Phuket card ในภาคค่ำกันแล้วนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสารเมจิกแล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ มีคำถามว่าทำไมคุณถึงเล่นเมจิกอยู่ได้เนี่ยโตมาตั้งนานแล้ว แล้วก็มีน้องๆบางคนที่ถูกพ่อแม่ถามว่าโอ้โหเล่นการ์ดทำไม เล่นทำไม เสียเงินเสียเวลา ผมก็จะตอบว่าเออผมเล่นเพื่อหนีเงินเฟ้อครับ คลิปนี้อาจจะตอบคำถามได้ดีว่าทำไมคนถึงเล่นการ์ดหรือว่าทำไมผมเองถึงเล่นการ์ดมาจนถึงทุกวันนี้ก็น่าจะยี่สิบปีเป็นอย่างต่ำคือผมไม่ได้ซื้อการ์ดอย่างเดียวนะฮะตอนเล่นการ์ดเนี่ยคือผมขายด้วยในเมื่อตอนผมขายได้เงินแสดงว่าผมสามารถลงทุนกับมันได้ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นการลงทุนโอเคคือมันก็ไม่ได้ขายได้ทุกใบอะไม่งั้นทุกคนก็คงซื้อกันแล้วก็รวยกันทั้งชาติผมเรียกว่ามันคือการเก็งกำไรแล้วกันทำไมถึงต้องซื้อการ์ดไว้ผมขอเรียกเมจิกนี้ว่าสินทรัพย์นะครับมันคือสินทรัพย์เล็กๆอะครับบางอันก็ไม่เล็กนะ การซื้อสินทรัพย์เนี่ยมันจะทำให้เราหนีเงินเฟ้อได้ครับมันก็ต้องมาเริ่มจากเงินเฟ้อมันคืออะไรพี่ช่องนี้เผอิญว่าเป็นช่องเล่นการ์ดไม่ใช่ช่องเศรษฐศาสตร์แต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังสั้นๆได้ว่าเงินเฟ้อคืออะไรก็เหมือนสมัยก่อนสมัยพ่อแม่ผมครับก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทสมัยนี้ชามละห้าสิบใช่ไหมอ่าสมมุติตอนนั้นนะเรามีเงินห้าร้อยบาทเราเอาใส่ไหไว้ฝังดินวันนี้ขุดขึ้นมาตอนนั้นเงินห้าร้อยบาทอ่ะจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ร้อยชามแต่ในวันนี้เราขุดดินเอาไหขึ้นมาแล้ว <laughs> มันจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้แค่สิบชามนะครับนั่นแหละเรียกว่าเงินเฟ้อก็คือค่าของเงินในปัจจุบันเนี่ยมันจะถูกลดลงเรื่อยๆตามกาลเวลาด้วยหลายๆปัจจัยซึ่งเออถ้าใครจะหาสาเหตุก็ควรจะไปเปิดคลิปของลงทุนแมนแต่ว่าให้เข้าใจว่านั่นแหละเงินเฟ้อแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยเกิดได้กับทุกชาตินะครับคือมันต้องเกิดอ่ะมันไม่ใช่จะเกิดได้ซึ่งบางชาติก็บรรลัยอะครับเคยได้ยินข่าวเวเนซุเอลาไหมครับเงินเฟ้อล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมันหมายความว่าถ้าวันนี้คุณมีเงินเก็บสิบล้านพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาคุณเหลือสิบบาทนะครับก็คือเอาไปซื้อเลยังไม่ได้คนที่เวเนครับต้องบุกเข้าสวนสัตว์ไปกินสัตว์ในสวนสัตว์นะครับแล้วก็กรองน้ำคูกินนะครับคือเรียกได้ว่าจากเนี่ยมีชีวิตปกติธรรมดากลายเป็นคนไม่มีจะแดกในข้ามคืนเป็นการดำเนินการที่ผิดพลาดของรัฐบาลที่เรียกได้ว่าขึ้นมาไม่ได้ด้วยความเก่งขึ้นมาด้วยวิธีอื่นๆอื่นๆอีกมากมายทำไมต้องเลือกเก็บเมจิกอ่าคือเมจิกอ่ะมันเล่นได้ไงแน่นอนว่าเก็บทองก็เก็บได้เหมือนกันแต่ทองมันก็เก็บไว้เฉยๆใช่ไหมมันเล่นไม่ได้แล้วการเก็บเมจิกเนี่ยมันจะทำให้สินทรัพย์เราเพิ่มขึ้นได้ยังไงหรือว่ามีตัวอย่างไหมอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเอาเป็นตัวอย่างแบบเวอร์ๆไปเลยแล้วกันมันจะได้เห็นภาพใบนี้ Bird of Paradise ต้องเป็นเวอร์ชันเจ็ด Edition เท่านั้นนะคือเราจะขอไม่พูดถึงเวอร์ชัน Alpha Beta อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันไกลเกินขอบเขตไปอะครับ Alpha นี่คือซองแม่งก็มีราคาแล้วอะ Bird of Paradise เซเว่น Edition Foil ใบนี้ผมเคยเห็นตอนที่ผมสมัยวัยรุ่นน่ะยี่สิบปีก่อนขายกันที่ประมาณราคา ห้าพัน บาทผมเห็นคนหนึ่งมีสี่ใบโอ้โหแม่งโคตรอมาตอะสมัยนั้นเงินเดือนผม หมื่นสองพัน นี่แบบสองตัวก็เงินเดือนผมแล้วอะสมัยนั้นผมจำได้ว่าก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทคิดว่าถ้าเราขาย Bird of Paradise ตัวนี้เราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกชามอ่าเราขายการ์ดใบนี้ตอนนั้นเราได้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยหกสิบหกชามนะครับโอเคเรามาดูราคาของ Bird of Paradise ในวันนี้กัน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญคิดเป็นเงินไทยก็ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบบาทใช่ไหมก็เท่ากับถ้าเราขาย Bird of Paradise ที่เราเก็บมาสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถ้วยแน่นอนว่าถ้าเราเอา Bird of Paradise ไปขายในยี่สิบปีก่อนเราก็จะได้มา ห้าพัน บาทนะครับ <laughs> เรายังซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ร้อยถ้วยนะครับเห็นหรือยังว่าการเก็บของสะสมอะมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นตามเวลาไม่เหมือนกับการเก็บเงินนะครับที่มูลค่าจะลดลงนั่นแหละครับแผนการเอาตัวรอดของผม <laughs> แผนการหนีเงินเฟ้อของผมด้วย Magic the Gathering อีกข้อหนึ่งก็คือ Magic เนี่ยเป็นการ์ดเพียงไม่กี่ตัวนะครับเรียกว่าเป็นสินทรัพย์เพียงไม่กี่อันที่สามารถดึงเม็ดเงินจากชนชั้นสูงลงมาสู่ชนชั้นกลางได้ดึงเม็ดเงินยังไงอ่ะสมมติคุณทำธุรกิจขายของเก่าใช่ไหมคุณไปซื้อไหของท่านกินกาเมสสมัยเมโสโปเตเมียมาคุณก็ต้องมีสักเท่าไหร่อ่ะห้าล้านหกล้านสิบล้านใช่ปะเพื่อที่เอาไปขายคนรวยคนหนึ่งอ่าอันนี้คือคุณต้องเป็นคนชั้นสูงก่อนครับคุณถึงจะทำได้แต่ว่า Magic อะสมมติคุณเปิดไอชุดที่แล้วอะแล้วได้ Uncard Sorin foil สมมติคุณลงทุนไปกับซองอามานี้ก็เจ็ดร้อยใช่ไหมแต่ถ้าคุณได้ Sorin foil คุณก็จะได้สองร้อยเหรียญ หกพัน บาทคุณก็ต้องขายให้คนที่มีกำลังซื้อก็จะเป็นคนชั้นบนครับที่เขาจะเอาเม็ดเงินลงมาให้คุณแล้วคุณก็เอาเม็ดเงินนั่นน่ะไปทำอะไรก็ตามกินข้าวอะ อะไรประมาณนี้นั่นก็คือการดึงเม็ดเงินจากคนชั้นบนลงมาสู่ชนชั้นล่างนะครับซึ่งการ์ด Magic ก็เป็นสินค้าเพียงไม่กี่ตัวที่ทำอย่างนั้นได้และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนชอบเปิดซองอมาตย์กันจังเลยเออเขาไม่ได้โง่นะครับ <laughs> ก็คือการ์ดมันใช้ได้จริงแต่ว่ามูลค่าของของที่อยู่ในซองอมาตย์กับของที่อยู่ในซองธรรมดานี้ต่างกันฟ้ากับเหวครับซองธรรมดาก็ร้อยบาทใช่ไหมลงทุนเปิดก็ได้การ์ดชื่อเดียวกันเหมือนกันเอาไปเล่นได้เหมือนกันแต่ว่าซองอมาตย์อะการ์ดชื่อเดียวกันแต่มูลค่าไม่เท่ากันนะครับมันก็คือการเปิดซองอมาตย์เนี่ยมันเหมือนกับการลงทุนเยอะแต่ผลตอบแทนก็สูงแล้วความเสี่ยงก็สูงด้วยครับผมก็เลยแนะนำในหลายๆคลิปว่าเออซองอมาตย์เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์อยู่แล้วนะก็คือเปิดไปขายให้พูดง่ายๆไม่ได้เปิดมาใช้เล่นผมขอยกตัวอย่างเทพธิดาแห่งมหาสมุทรของชุดเอลเดรละกันใบนี้ผมซื้อเก็งไว้ใบหนึ่งคุณจะเห็นได้ว่าใบธรรมดากับใบ foil borderless ราคาต่างกันสุดขั้วตามภาพ สามจุดห้า กับ เจ็ดสิบสี่ เหรียญกี่เท่าครับไปคำนวณดูเองนั่นแหละครับก็คือ สามจุดห้า เนี่ยให้เปิดเอาไปใช้เล่นกันใน deck ใครๆก็เปิดได้ใครๆก็หาได้ส่วนไอ้เจ็ดสิบสี่เหรียญนั่นน่ะเปิดไว้สะสมครับไม่แน่ใจว่าเวลาผ่านไปมันจะราคาเพิ่มขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะนี่คือแค่สองปีเท่านั้นนะคุณแต่ ไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวนะครับแน่นอนว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงไม่งั้นทุกคนก็โอเคซื้อแม่งทุกใบเรามาเก็บไว้ สิบถึงยี่สิบ ปีขายกำไรโอ้โหไม่ใช่นะครับเรามาดูดีกว่าว่าความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงยังไงบ้าง หนึ่ง การโดน reprint การโดน reprint ก็เป็นความเสี่ยงที่น่าจะเป็นบ่อยที่สุดอะของ Magic ก็คือ Magic อะมีการ์ดเยอะแยะมากมายมหาศาลใช่ไหมออกชุดหนึ่งก็สองร้อยกว่าใบแน่นอนว่ามันจะมีการ์ดดีการ์ดเหี้ยการ์ดที่พอใช้ได้อะไรพวกนี้เวลาผ่านไปอะของพวกที่ดีกับใช้ได้มันก็จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีใครเปิดแล้วเมื่อราคาสูงในระดับหนึ่ง Magic ก็จะทำการ reprint ครับในชุดพิเศษเพื่อหนึ่งคือให้เขาขายได้ สองก็คือให้คนที่ไม่มีตังค์หรือว่าเพิ่งมาเล่นใหม่ได้จับต้องได้บ้างเช่นอาจจะขึ้นไปสัก สามสี่ พันอะไรพวกนี้ให้มันลงมาเหลือพันหนึ่งสองพันนั่นก็คือความเสี่ยงแรกที่คุณจะได้รับก็คือการ reprint มันทำให้ราคาตกแต่ว่าราคาตกจะไม่นานนะเพราะว่า reprint สักพักเดี๋ยวราคามันก็จะต้องขึ้นอีกเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ดีแต่นั่นแหละก็คืออีกความเสี่ยงหนึ่งว่าถ้าถูก reprint บ่อยๆราคาก็จะพังได้เหมือนกันสอง การโดนแบนการโดนแบนนี้เป็นปัญหาสำหรับผมมากเพราะว่าผมสามารถรู้ได้ว่าเออการ์ดใบไหนที่ดีการ์ดใบไหนที่เหี้ยแต่ว่าการ์ดดีการ์ดเก่งการ์ดโคตรโกงเนี่ยมันก็มีเลเวลของมันนะมันจะมีเลเวลระหว่างการ์ดโคตรโกงกับบ้าไปแล้วเนี่ยไอ้บ้าไปแล้วเนี่ยเสี่ยงที่จะโดนแบนสูงซึ่งเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับว่ามันจะขึ้นไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่คือถ้าโดนแบนก็เรียกได้ว่าจบเหมือนกันครับอันนี้คือจบยิ่งกว่า reprint อีกนะเพราะโดนแบนอ่ะต้องดูว่าโดนกี่ format ถ้าโดนเพราะ standard เออไม่เป็นไรอาจจะยังใช้ได้ใน อี ดี เอช หรือว่าใช้ได้ใน Modern ใช่ไหมแต่ว่าถ้าอย่างเนี้ย Once Upon a Time โดนแม่งเกือบทุก format เลยครับ จาก ยี่สิบ เหรียญนี่กลายเป็น เหลือเหลือเท่านี้ ต้องชี้แจงก่อนว่าการ reprint เนี่ยมันไม่ได้ทำให้การ์ดทุกใบราคาตกนะ อย่าง Bird of Paradise ที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ มีการ reprint เป็น สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็เวอร์ชันฟลอยอ่ะก็มีเป็น สิบ เวอร์ชันเหมือนกันครับ แต่ไม่มีเวอร์ชันไหนที่สามารถเอาเวอร์ชันฟอยล์ เซเว่น Edition ลงได้เลย ก็คือมันมีหลายๆองค์ประกอบเกินที่ผมจะบอกได้ว่ามันจะดีไหม เช่น เซเว่น Edition เนี่ยองค์ประกอบของมันก็คือการมีการ์ดฟลอยล์ขอบดำในชุด Edition ครั้งแรก สอง ก็คือมันค่อนข้างสวย สาม ก็คือ Bird Foil ตัวแรก โอ้โห ทุกองค์ประกอบมันมารวมกันทำให้ Bird of Paradise เซเว่น Edition มันก็รวยอย่างเงี้ยครับ แน่นอนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าถ้าการไม่ลงทุนนี่เสี่ยงเยอะสุดนะครับ เหมือนกับตัวอย่างที่ผมยกไปตอนแรกครับว่าเก็บเงินใส่ไหห้าร้อยบาทดีไหม ก็เก็บได้ครับ แต่ขุดขึ้นมา สิบ ปีหน้าก็อาจจะไม่ใช่ ห้าร้อย บาท อาจจะเหลือ ห้าสิบ บาทอะไรพวกนี้เปล่า นั่นก็คือเหตุผลที่ผมและหลายๆคนยังสะสม Magic อยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ